อ้าวสวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการติดกล้องกล่อง บี เค นะครับ กล่องบาลานซ์ไฟนะครับ ครับ ก็ติดกันไม่ยากนะครับ ก็มีสองสายบวกลบแดงดำนะครับ ครับการติดตั้งนะครับ สายดำนะครับ เข้าลบได้เลยนะครับ ไม่ยากครับ เป็นกล่องบาลานซ์ไฟเพิ่มไฟนะครับ สายแดงเข้ากับบวกได้เลยนะครับ ครับแค่นี้ก็เสร็จนะครับ เรียบร้อย ครับติดติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีไฟขึ้นนะครับ ช่วยให้ไฟรถดีขึ้นนะครับ เก็บไฟไว้อีก กล่องเป็นกล่องที่เก็บไฟนะครับ ช่วย balance ไฟให้ดีขึ้นนะครับ ครับนี่ก็อีกกล่องนะครับ เป็นกล่องเพิ่มน้ำมันหัวฉีดนะครับ สามารถปรับจูนได้นะครับ สิบห้า ระดับนะครับ ครับจูนที่เราต้องการนะครับ ครับ มันจะมีสามสาย ครับ นี่ครับดำ เหลืองแล้วก็แดงนะครับ สายดำเป็นสายกาวนะครับ ยึดกับโครงได้เลยนะครับนี่ครับ ยึดตรงไหนก็ได้ครับกับเข้ากับโครง แล้ว สีเหลืองนะครับ เข้ากับชมพูเขียวนะครับ ของสายหัวฉีดนะครับ แล้วก็สีแดงเข้ากับดำน้ำเงินนะครับ